สวัสดีครับผม แฟนๆ FC บ่าววิโรจน์พาเพลิน มื้อนี้บ่ได้พามาเบิงบ้านครับ พามาเบิง สร้างเพิ่นปั้นองค์พญานาค โอ้ อันนี้เพิ่น กำลังใส่เกล็ดเนาะครับเนาะ แม่นบ่ครับอาจารย์
ครับผม
โอ้ใส่เกล็ด โอ้นี่คือปั้นสดๆเลยเนาะครับเนาะ องค์พญานาคองค์นี้ เพิ่นมีชื่อบ่ครับ
เพิ่นยังบ่มาบอกครับ
โอ้ยังบ่บอก บัดแล้วเพิ่นจั่งสิมาบอกแม่นบ่ครับ
ครับผม
โอ้ โอ้องค์พญานาคเจ็ดเศียรเนาะครับเนาะ โอ้เพิ่นเฮ็ดงามแรงครับพี่น้อง พาเบิ่งรอบๆนะครับเนาะ โอ้อันนี้เพิ่น โอ้ย นี่เพิ่นกำลัง ใส่เกล็ดเด้อครับเด้อ นี่องค์ใหญ่เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วครับ <coughs> องค์ใหญ่นี่เพิ่นก็มีชื่อแล้วแม่นบ่ครับ
ครับเพิ่นชื่อหยังคือป๊อป องค์หยังคือ สุวรรณคราช
ศรีสุวรรณคราชเนาะครับเนาะโอ้พุ่นน่ะองค์ใหญ่องค์งามคักครับผม เพิ่น ประดิษฐานโอ้ องค์ใหญ่ความยาวประมาณ20 เมตรได้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ รวมเศียรอันนี้19 19 20ประมาณ24เมตรครับ
24 เมตรเนาะ
ครับ
โอ้เพิ่นเอิ้นเป็นเมตรคือกันบ่ครับ
ครับผม
โอ้ เพิ่นน่ะเก็บเพิ่น นี่ก็อาจารย์เฮ็ดทั้งหมดเลยแม่นบ่ครับนี่
ครับ
โอ้ อันนี้เขาเอิ้นหยังครับ ข้างบนนี่
ขี้หลังครับ
ขี้หลังอ๋อ มีเกล็ดมีขี้หลัง แล้วอันนี้เด้ครับวงแหวนนี่เดี๋ยว
สังวาลครับ
สังวาลโอ้ สร้อยสังวาลเนาะ โอ้ แล้วเพิ่น แตกต่างกันจั่งใดครับที่เพิ่นมีเจ็ดเศียรกับ เก้าเศียรกับเศียรเดียวนี่
อันนี้อยู่ที่ความเชื่อเด้ครับ
แม่นบ่
ครับ
โอ
อยู่ที่ค้วามเชื่อแต่ละบุคคล
ที่ความเชื่อ อาจารย์นี่ผู้ปั้นก็ปั้นตามผู้ว่าจ้างแม่นบ่ครับ
ครับผม
อาจารย์ชื่ออาจารย์ต้อเนาะครับเนาะ
ครับครับ
อาจารย์ต้อ ปั้นพญานาคนี่มาดนปานใดแล้วครับ
ก็ แต่ ประมาณ 6 7 7 ปีครับ ประมาณ7 ปีครับ
7 ปีเนาะแต่เริ่มปั้นเนี่ยเนาะแต่กี้ปั้นหยังอยู่ครับ
ครับ แต่กี้ปั้นกระถางดอกไม้ปั้นปูนสดหินเทียมครับ
โอ้
ก็เลยหันเหมาทางนี้
โอ้ เป็นจั่งใดคือได้ อันมาปั้นองค์พญานาคครับบัดเนี่ย
กะจักจั่งใดครับ มันมีคนมาจ้างก็เลยได้ออกไปเลยก็อยู่ซื่อก็รับเพิ่นเขาเจ้า
โอ้
รับมาก็เลยได้เฮ็ดครับ ก็เลยได้หัดเลยไปในตัวเลยครับ
<laughs> โอ้แต่ว่า ฝีมืองามแฮงเนาะครับเนาะ อาจารย์หนุ่มรูปหล่อครับพุ่นน่ะฝีมืออาจารย์ต้อเด้อครับเด้อ พญานาคองค์ศรีสุวรรณนาคราชเนาะชื่อเพิ่นเนาะ
ครับ
ทั้งสององค์เลยเนาะ
แม่นครับ
แม่นบ่อาจารย์เขาเอิ้นองค์บ่
ครับเอิ้นเป็นองค์ครับ
เอิ้นเป็นองค์เนาะ ศรีสุวรรณนาคราช พิกัดก็อยู่ที่ วัดสวนธรรมส่องใจเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อผู้ใด อยากไปหามาแวะมาเที่ยวแวะมาทำบุญแวะมากราบไหว้สักการะกะ เชิญที่วัดสวนธรรมส่องใจ บ้านหนองแสงอำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนครเฮานี่เนาะครับเนาะ สวยงามครับพุ่นน่ะ เดี๋ยวท้ายๆคลิปผมสิถ่ายทางหน้าให้เบิ่งตอนนี้มันแดดครับ <coughs> หันมาทางอาจารย์ต่อเพิ่นปั้นก่อนบัดนี้ โอ้ไปปั้นอยู่ไสก็คือ อันสดๆแบบนี้เลยแม่นบ่ครับ
ครับ
<coughs>
สดครับ ส่วนหลายบ่มีงานพิมพ์ครับ
โอ้อาจารย์ต่อเนี่ยคือสดอย่างเดียวเนาะ
แม่นครับ
งานพิมพ์
งานพิมพ์ก็ได้ครับ
งานพิมพ์นี่คือโอ้
พิมพ์ก็ได้ครับแต่ส่วนหลายสิ
พิมพ์ก็ได้บ่
มักปั้นหลายกว่าครับ
อันนี้ปั้นมาดนแล้วบ่ครับนี่ เพื่อจะได้เป็นรูปเป็นร่าง
โอ้ โดนแล้วครับ
ปานนี้
ขึ้นมาพร้อมกันสามองค์เรียงไปนี่แหละครับ
โอ้สามองค์เลยบ่
ครับ
ป๊าดโธ่ พุ่นนะครับพี่น้องเพิ่นปั้นไว้ทั้งพุ่น โอ้ทั้งหน้าศาลาทั้งพุ่น องค์หนึ่งท่านได้แล้วเนาะ องค์ใหญ่นะครับเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะ
เอาไงเหลือแต่ง กันเรียบร้อยครับ
โอ้ เจ็ดเศียรเนาะ
ครับ
เจ็ดเศียร
องค์นี้เจ็ดเศียรสององค์ในบ่อเจ็ดเศียรครับ
โอ้ เจ็ดเศียร หางนี่เพิ่นก็เอิ้นหางบ่ครับ
ครับหางคือกันครับ
โอ้เอิ้นหางคือกันเนาะ ก่อนสิปั้นนี่เฮ็ดจั่งใดแหน่ซะครับอาจารย์ตั้งแต่เริ่มแรกเลย เฮาก็มี
ออกแบบวางแผนก่อนครับ
ออกแบบวางแผนเนาะ
ครับเพราะว่านาคผมเฮ็ดลอยโตเบิดนะครับ
ลอยโต
แม่นครับ
ลอยโตคือ
เนี่ยครับ มันสิบ่ติดคือจั่งคนอื่น คนอื่นเขาสิติดนำพื้นเลย
อ๋อ
ผมสิสไตล์ลอย
อ๋อลอยโต
คดก็ลอยครับ
เขาเอิ้นว่าลอยโตเนาะ
ครับ
โอ้
เป็นงานประติมากรรมลอยตัวครับของผมเฮ็ด
โอ้ <coughs> ผมน่ะศึกษาแต่เรื่องบ้าน ก็เลยบ่จักนะเรื่องนี้โอ้ประติมากรรมลอยตัวเนาะ
ครับ
ข้างบนนี่คือเรียบร้อยแม่นบ่ครับนี่หรือว่ายังหยังแหน่
ใกล้แล้วครับ เหลือเก็บรายละเอียดครับ
เก็บรายละเอียด
แล้วก็เหลือแผงทองครับ
แผงทอง
แผงทอง
โอ้เพิ่นเอิ้นแผงทองแม่นบ่ครับนี่
ครับ
โอ้บ่ธรรมดาเนาะครับเนาะ ฝีมืออาจารย์ต่อเนี่ย ช่างคนหนุ่มรุ่นใหม่โอ้ โอ้นี่เนาะ อุปกรณ์เพิ่นได้การแฮงครับพี่น้อง งานศิลปะเนาะ องค์นี้คาดว่า อันอีกจัก มื้อจักอาทิตย์จัก เดือนนี่ครับ
วันอาทิตย์นี้นะครับสิเร่งวันอาทิตย์นี้แหละ
เร่งอาทิตย์บ่โอ้เร่ง
ครับ ว่าเจมันแล้วก่อนสงกรานต์เบิดเลยนะครับ3องค์นี้
โอ้ แล้วนี่ไปไสต่อครับ
แล้วนี่ก็น่าสิอยู่นี่ต่อครับน่าจะไป ตกแต่งองค์เจดีย์ครับบัดนี้
องค์เจดีย์โอ้องค์เจดีย์ก็เอ็ดเนาะ
ครับ
เกี่ยวกับงานศิลป์งานวรรณกรรม ศิลปกรรมอิหยังก่อ
ประติมากรรมจิตรกรรมครับ
ประติมากรรมนี่เนาะจิตรกรรมเนาะ
ครับ
โอ้ ปาดโธ่ บ่ธรรมดา อันสีใส่นี่คือหยังครับนี่
น้ำธรรมดาครับ
น้ำธรรมดาเนาะ
ครับ
โอ้ โอ้ปาดโธ่ ฝีมือบ่ธรรมดาเด้นี่เนาะ ปั้นกระถางไปปั้นกระถางมาโลดเขามาจ้างให้ เขามาจ้างให้มาปั้นพญานาคบ่ที่แรกหรือแนวใดความเป็นมาเว้าสู่ฟังแหน่องค์แรกนี่อยู่ไสครับ
แม่นครับ องค์แรกอยู่ หน้าหวาครับ
อำเภอนาหว้า
บ้านหนองดุดครับ
นครพนมเนาะ
นครพนมครับ
โอ้องค์ใหญ่บ่อาจารย์อยู่พุ่น
แม่นครับ องค์นั้น11 เมตรครับ
ป๊าดโธ่ บ่ธรรมดาเนาะ11 เมตรเนาะ
ครับ
ป๊าดโธ่ องค์แรกเลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับองค์แรก11 เมตร
เอ็ดจักเดือนจักมื้อครับอยู่พุ่น
โอ้เกือบปีครับอยู่นั่น
อยู่นั่นหั่น
ครับ
โอ้ เพราะว่าจั่งใดคืออั่นได้เอ็ดดนครับเก็บรายละเอียดมันหลายกว่าบ่หรือเอ็ด
รายละเอียดแล้วก็เกล็ดตะกี้มันบ่ผมบ่ได้เฮ็ดลายจังซี่ครับผมเป็นเกล็ดคือเกล็ดปลาธรรมดานี่ครับแล้วมันน้อ้ย
โอ เก็ดน้อย
เกล็ดส่ำนี้นะครับนี่
โอ้
แต่ตัวใหญ่กว่านี้แต่เกล็ดส่ำนี้นะครับ ติดเกล็ดโดนครับมื้อหนึ่งนี่ได้บ่เกิน2 เมตรครับติดเกล็ด
ติดเก็ดนี่
ครับ
โอ้ โอ้เป็นจั่งซี้เนาะ อ๋อ เป็นเอามือลูบจั่งซี้เนาะพี่น้องเด้อ โอ้ยผมก็หาก็เคยเห็นเด้ ไปไสก็ ขี่รถผ่านก็ บ่เห็นเขาเฮ็ดจักเทื่อหั้นนะ เข้าไปเบิ่งก็มีแต่เห็นเขาปั้นแล้วแล้วหั้นนะ จั่งได้ไปเบิ่ง โอ้อยากเห็นเพิ่นเฮ็ดตั้งแต่ที่แรกเด้เนาะ ที่แรกนี่มีหยังแหน่ครับนี่อยู่ในนี่
มีเหล็กเส้นครับ
มีเหล็กเส้นเนาะโอ้ใส่เหล็กเส้นพร้อมเนาะ
ตัวนี้เหล็กเส้นตะแกรง ครับตัวนี้เหล็กเส้นตะแกรง
อืม
แล้วก็จังขึ้นปูนรอบแรกครับ จังมาเก็บรอบสอง
ขึ้นปูนรอบแรกนี่ปูนนี่ปูนอิหยังครับนี่
ขึ้นโค้งธรรมดาก็เสือธรรมดาครับปูนเสือเขียวธรรมดานี่ครับปูนก่อสร้างปูนก่อ
โอ้ปูนเสือปูนหยังนี่เนาะ
ครับ
โอ้ โอ้ ผลงานชิ้นแรกนี่ ค่าจ้าง คือสิหลายอยู่เนาะครับเนาะ
ค่าจ้างชิ้นแรกบ่ครับ
ครับ
ค่าจ้างหลายอยู่ครับของแรง
อื ม
<laughs> ตอนอยู่อันเขาเอิ้นตำหนักเนาะครับไปปั้นที่แรก
โอ้
ปั้นอยู่ตำหนัก
ปั้นอยู่ตำหนักเลย
แม่นครับเป็นตำหนักเขาเจ้านะครับ
บ่ อืม
ราคาก็ได้สูง
ตำหนักตำหนักพญานาคนี่บ่
แม่นครับเขาจะเป็นทรง
ตำหนักองค์
จะเป็นร่างทรงเป็นคล้ายๆหมอธรรมจั่งซี้ล่ะครับ
โอ้ โอ้ อำเภอนาหว้าเนาะ
แม่นครับอำเภอนาหว้า
อืม โอ้บ่แม่นวัดตัวซั้น
บ่แม่นครับ
เป็นตำหนัก
นำ อยู่เรือนเฮ็ดเรือนเป็นตำหนักนะครับ
คืออยู่บ้านลุงพลนี่บ่
อ่า คือบ่คือครับ
บ่คือบ่
ของเพิ่นนี่ เพิ่นปฏิบัติธรรมครับ
อืม ส่วนลุงพลบ่ได้ปฏิบัติธรรมเนาะ
<laughs>
<laughs> ไม่เอาเราไม่ยุ่งของเขาเนาะ <laughs> เดี๋ยวเกิด
รู้สึกว่าจะได้ไปด้วยกัน
เดี๋ยวเกิดประเด็นดราม่าเนาะ
แม่น
<laughs> โอ้ อืมโอ้ อาจารย์ปั้นอยู่นี่เคยเห็นบ่เพิ่นมาเข้าฝันมาหยังบ่
<laughs> บ่ครับ <laughs> ครับ
บ่เห็นเลยบ่ บ่มี ตึงมีแต่งมีสัมผัสที่หกมีหยังเลยแม่นบ่
บ่มีครับบ่มี
บ่มีเนาะ อืม
ปกติครับเฮ็ดไปแต่ก็บ่ได้ลบหลู่เพิ่นนะครับ
โอ้ อืม มาปั้นคุมื้อเนี่ยเราก็บอกกล่าวเพิ่นธรรมดานี่บ่
ครับยกมือใส่หัวไหว้เพิ่นนี่แหละครับ
ยกมือ โอ้ลูกหลานมาเฮ็ดมาสร้างเด้อนี่บ่
ครับ
บอกเพิ่นเนาะโอ
บอกกล่าวเพิ่นก็ปั้นเลยครับ
้ อืม เพื่อความ
เพื่อความสบายใจเราพร้อม
สบายใจเป็นสิริมงคลเนาะ
ครับ
แต่เราเฮ็ดงานเนาะ <coughs> อาจารย์ปั้นมานี่ ประมาณจักองค์จักอันนั้นแหละครับ 6-7 ปีมานี่
โอ้
เป็นหลายๆร้อย
ยังบ่ฮอดครับยังบ่ฮอดเพราะผมรับหลายอย่างกันนะครับ
เป็น ยังบ่ฮอดบ่ อืม
รับงานพวก งานปั้นทั่วไปพร้อม
ปั้นทั่วไปนี่คือ
ครับบ่แม่นแต่ปั้นนาคนะครับ
โอ้ปั้นทั่วไปนี่คือปั้น
ปั้นพระปั้นแต่งพระองค์ทันใจจั่งซี้ครับ
โอ้ได้
หนึ่งวันเสร็จจั่งซี้นะครับ
โอ้โอ้ได้หมดเนาะ ป๊าดโธ่
พระพุทธรูปพระศิวลีจั่งซี้ล่ะครับ
อื
ปั้นทรง
ม โอ้ ปกติผู้เขามาติดต่องานนี่เขารู้จักอาจารย์ได้จั่งใดบัดนี้
บอกต่อครับส่วนหลายบอกต่อ
โอ้ผู้เขารู้จักเขาก็บอกต่อกันมาเนาะ
ครับ
อืม
มีแต่งานบอกต่อมาเรื่อยๆครับ
อืมโอ้ แล้วงานดนตรีอาจารย์เด้บัดนี้ไปจั่งใดมาจั่งใด <laughs>
<laughs> งานดนตรียามมื้อแลงครับ
มาสัมพันธ์กันจั่งใดบาดนี้กับงานปั้นงานนี่
มักครับมัก
โอ้มักเนาะ
<laughs> ได้เล่นนำเด็กน้อยได้ม่วนได้ร้องเพลง
<laughs> บ่ โอ
ใจมันมักค้รับ
อืม
เอามันซุอย่างแหละครับ
โอ้ได้การเนาะ
<laughs>
เป็นการผ่อนคลายฝึกสมาธินำพร้อมเนาะ
แม่นครับ ฝึกสมาธิมาได้แนมเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไปเรื่อยๆแหล้วครับ
<laughs> อืม <laughs> โอ้คือได้ข่าวว่ามื้ออื่นนี่สิไป
<laughs>
อั่นอยู่ไสเกาะครับออกงานอยู่ไสเกาะ
มื้ออื่นวานอนครับ
วานอนเนาะงานหยังครับนี่
มื้อฮื้อ งานร้านอาหารครับช่วงนี้ครับ
งานร้านอาหารโอ้
21 21อยู่บ้านหวานครับหมอลำเล่นอยู่บ้านหวาน
โอ้ป๊าดโธ่อาจารย์แนวใดเกาะ ได้
หมอลำร้านอาหารครับ
หมอลำร้านอาหารโอ
ครับ เล่นหมอลำแบบร้านอาหาร
้ โอ
บ่แม่นห้มอลำซิ่งบ่แม่นหมอลำหมู่ครับ
อ๋อ หมอลำร้านอาหารเนาะ
ครับเล่นกลอนลำคือกันนี่แหละครับแต่ก็
อื ม
เอาใจลูกค้าหลายกว่า
โอ
ครั้บ
ฮ้วย
เล่นตามใจลูกค้า
อาจารย์เป็นวัยรุ่นว่าแม่นสิไปแบบ hardcore ร็อกป๊อปหยังจั่งซั้น Indie ว่าซั้นบ่แม่นเนาะไปทางแนวหมอลำเนาะ
<laughs> ไปมาแล้วครับมันบ่รอด <laughs> มันได้วกกลับมาตายรังคือเก่า
แม่นบ่ <laughs> โอ้ แม่นบ่โอ
แม่นครับ
้ เออโอ้คักๆอื
คนเขาเล่นดีกว่าเรามันหลายครับพวกสายนั้น
ม
สู้เขาบ่ได้
อืม ก็เลยมาสายหมอลำคือเก่าเนาะ
มาสายหมอนี่แหละครับ
อื ม อาจารย์อั่นเป็นมือหยังเกาะมือแซกเดะเนาะ
ผมร้องนำครับ
ร้องนำโอ้ ป๊าดโธ่ โอ้มีอั่น มีผลงานที่บันทึกไว้อิหยังบ่ครับหรือว่ามีช่อง YouTube อิหยังให้ติดตามให้เบิ่งบ่
อืม น่าสิมีแต่ใน Facebook ครับไลฟ์สดนำร้านครับแม่นครับ
ใน Facebook บ่โอ้ชื่อ Facebook บอกได้บ่หาอั่น
อ๋อเพจนกเขาแบนครับนกเขาแบนครับ
นกเขาแบนเนาะอ๋อเพจนกเขาแบนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดติดตามรับชมอยู่อยากชมผลงาน
ครับเพจ ครับ
อาจารย์เพิ่น โอ้นกเขาแบนนี่สิมีแต่งานดนตรีแม่นบ่
ครับนกเขาแบนที่งานดนตรีครับ
หรือ บ่งานปั้นงานหยังนี่เดะซั้น
งานปั้นนี่ต้องคอยเบิ่งช่างศิลป์ถิ่นสกลครับเป็นเพจ
โอ้เพจอีกเพจหนึ่ง
ครับ
ช่างศิลป์ถิ่นสกล
ครับถ้างานวาดรูปก็ต้องเข้าไปเบิ่งอัน
อ๋อ
รับภาพเหมือน
โ
รับวาดภาพเหมือนครับ
โอ้มีหลายเพจตัวนี้สามเพจแล้วตัวนี้
ครับ แม่นครับ
วาดภาพเหมือนกับวาด
ครับ
ป๊าดโธ่บ่ธรรมดาตัวนี้เนาะ โอ้ คน อาจารย์คนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงเนาะครับเนาะโอ้สุดยอดสุดยอด อันนี้คือเอ็ดหยังก่อครับนี่
นวดปูนติดเกล็ดนี่นะครับ
โอ้นวดปูนเนาะ อันนี้เราต้องนวดซะก่อนบ่
ครับนวดจนมันปูนมันได้ที่ครับจนมัน
โอ้
นวดจนปูนมันตายแล้วมันเย็นพุ่นล่ะครับ
เอามือนวดจั่งซี้บ่
ครับ
อืม
มันก็ซาแหน่นำจั่งซี้ล่ะครับ
โอ้ เราเอาอั่น ใส่โม่ใส่หยังก็บ่ได้แม่นบ่
ลองแหละครับน้าแข้งสอดญ้อนใส่สว่านนี่ครับ
บ่ โอ้
มันดีดครับมันเหนียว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 กว่าปูนฉาบครับ
มันดีดเนาะ โอ้ต้องปั้นอย่างเดียวเนาะ
ครับ
อืม
นวดจนขึ้นมันนะครับ
โอ้
นวดบ่ได้ก็แตกครับบัดนี้
โอ้ นวดก็นวดเทื่อละส่ำนี้บ่หรือหลายกว่านี้ก็นวด
ครับ ส่ำนี้พอดีครับ
ส่ำนี้พอดีแม่นบ่
ครับ
อ๋อพอดีนวดส่ำนี้โอ้
เพราะว่าเราติดเกล็ดน้อยครับบ่ใหญ่คือเขาเจ้า
อืม เกล็ดนี่มีชื่อบ่ครับนี่
บ่มีครับเพิ่นอยากได้ทรงนี้ก็เอาทรงนี้ให้เพิ่น
บ่มี โอ
แล้วแต่เจ้าภาพเพิ่นมักครับ
้ อืมแล้วแต่เจ้าภาพ
ครับ
โอ้จัดให้ได้หมดว่าเถาะ
ครับ
โอ
ถาม้ก่อน ถามก็ได้เพิ่นอยากได้แบบเพิ่นก็วาดให้เบิ่งก็เฮ็ดตามเพิ่นบอกครับ
อืม เจ้าภาพผู้เพิ่นศรัทธาเนี่ยก็คือ เพิ่นสิมาสร้างมาอันนั้นจ้างมาอันนั้นให้เลยแม่นบ่
ครับ
หรือทางวัดเป็นคนจัดการ
อันนี้ ของเจ้าภาพเพิ่นครับ
โอ้เจ้าภาพเนาะ
ครับ อันนี้เจ้าภาพเพิ่นเต้น มีหลวงพี่เพิ่นอยากได้แบบนี้ก็เลย
อ๋อ
หลวงพี่อีกผู้หนึ่งนะครับ ที่บ่แม่นเจ้าอาวาสเนาะ
ครับ
เพิ่นมักแบบนี้
เพิ่นมักแบบนี้เนาะ
ครับ
อืม
เพิ่นมักมีลายแหน่เพิ่นว่า
เออ เออโอ้ก็งามไปอีกแบบได้ล่ะเนาะ นี่อาจารย์เฮ็ดก็ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือลงสีลงหยังแล้วเรียบร้อยพู้นล่ะติ
ครับ
เอาจนแล้วพู้นล่ะติ
แม่นครับก็สิเทื่อสิลงสีก็พู้นล่ะครับเมษาพู้นล่ะ
อ๋อ เมษาเนาะ
ให้ตากแดดก่อนโดนๆก่อนครับ
โอ้โอ้ เพื่อหยัง
บ่ให้มันขึ้นเป็นคราบครับ มันจะเป็นคราบคือจั่งองค์ใหญ่นะครับทาฟ้าวทา
โอ้ เป็นคราบนี่ติ
ครับปูน
คราบนี่เนื่องจากหยังครับนี่
บ่แห้งครับ
ปูนบ่แห้งโอ
แม่นครับปูนบ่แห้งมันขึ้นเป็นคราบครับงานปั้นสิมีโอกาสเป็นสูงครับ
้ โอ้ อันนี้คือโอ้เพิ่นมีเคล็ดลับวิธีเนาะพี่น้องเนาะ อืม เมษาพู้นล่ะติจั่งลง
ครับเมษา
สีนี่เป็นสีหยังครับบัดนี้สีน้ำนี่บ่
สีน้ำครับแต่ก็ สิใช้อิหยังสิบอกว่าไงล่ะ
เป็นสีน้ำ
สิเป็นคือโปรโมตเขาเจ้าโพดนะครับ
สีน้ำชนิดพิเศษแม่นบ่
ครับครับ
สีน้ำภายนอกจั่งซี้เนาะ
ครับเฉพาะทางครับ
อืม อืมเฉพาะทางโดยเฉพาะติโอ้
ครับ
สิไปหาซื้อตามร้านสีทั่วไปนี่จะบ่มีเดะเนาะเฉพาะทางเนาะ
ครับบ่มีต้องสั่งครับ
อืม อืม
มีคือศูนย์ขายสีครับ ศูนย์ผสม
อืม โอ้บ่ธรรมดาตั่วนี่เนาะ เอาสุดท้ายคลิป คันผู้ใดสนใจหรือติด อยากว่าจ้างอาจารย์นี่ มีเบอร์ติดต่อบ่ครับ
มีครับผม
ครับผม ได้เลยครับ
ฝากเบอร์เลยนะครับเนาะ
ครับผมฝากเบอร์
0981579844 ครับ ติดต่อผมเบอร์ผมโดยตรงครับอยากได้วงดนตรีกับเบอร์นี้ครับ
โอ้ ครับ โอ้เบอร์เอาใหม่อีกเทื่อหนึ่งครับ
ครับ 0981579844
โอ้อาจารย์หยังก่อครับ
ครับผม ต้อครับ
อาจารย์ต้อเนาะครับผมโอ้โอเคครับผม
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ